ครับโดเสิร์ฟครับ เสกสรรเปิด ยกขึ้นไปครับอัดตีหัวโดนเกี่ยวแล้วครับโดเกี่ยวแล้วแล้วก็ ล้นข้ามมา เสกสรรลากเล่นแล้วครับตีหัวเอาโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวได้ขึ้นครับเกี่ยวซ้ายยกขึ้นมาครับเสกสรร เอาแล้วครับกี่ได้ไหมครับยังได้แปรข้ามได้ครับเอาแล้วครับแก้ข้ามไปครับนิกนิกบางมดนิกบางมด เอาแล้วครับเสกสรรเกี่ยวแล้วเท้ายกขึ้นมา อาตาเรือโอ้ เอาแล้วครับมันครับคู่นี้ครับ เอาครับนิกเปิด โดชงขึ้นมาครับ นิกบางมดครับเอาโดนเกี่ยวครับโอ้หลังเท้าไม่ได้นะครับ เอาครับยกขึ้นมาสวยงามตีหัวโอ้โห โดนเกี่ยวแล้วก็โดนเกี่ยวแล้วก็ตีหัวครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้แล้วก็ ตีหัวขึ้นโอ้ เอาละครับคู่นี้ครับ สุดยอดมากครับ ต่างฝ่ายต่างเกี่ยวนะครับสี่ต่อสี่ครับ นิกเปิด โดชงเข้ามาครับสวยงามครับตีหัวโอ้ สวัสดีทุกท่านที่มารับชมนะครับอยู่กันที่เพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ สี่ต่อสี่ อาร์ตชงเข้าไปเสกสรรตีหัวโดนเกี่ยวแล้วครับเป็นแต้มไหมครับลูกนี้ครับนิกบางมด นิกบางมดโอ้โห เอาแล้วครับเกี่ยวได้ครับ ห้าต่อสี่ เอาแล้วครับอาร์ตชงเข้าไปครับ โอ้โห ลูกนี้ครับ ยังแก้ไขได้ครับ เอาละครับเสกสรรเสิร์ฟครับเสิร์ฟโยงไป นิกเปิด โดชงเข้ามาครับ นิกบางมดโอ้โหเอาละครับอยู่แล้วครับได้ไหมครับได้ไหมครับแก้ข้ามได้ครับเอาละครับแก้ข้ามไป โดครับนิกบางมดโอ้โห แต้มตอนนี้นะครับห้าต่อสี่ครับ เอาครับยกขึ้นมา เสกสรรเอาโดนเกี่ยวนิกเกี่ยวได้แล้วครับยกขึ้นมาเป็นแต้มไหมครับ เอาละครับเสกสรรเกี่ยวยกขึ้นมาตีหัวโอ้โหเอาละครับไม่ยอมครับแต้มนี้ครับ สี่ต่อห้าครับ เอาโดเปิดยกขึ้นมาครับ นิกบางมดโอ้โห เอาละครับห้าเท่าแล้วครับ นิกบางมดโอ้โหเสียครับโดนตัวครับ เอาละครับห้าต่อห้าครับ ยกขึ้นมาครับเสกสรรครับโอ้โหเอาละครับ ยังอยู่นิกเกี่ยวได้ตีมาโอ้โหเสกสรรเกี่ยวได้ยกขึ้นมาเสกสรรตีหัวโอ้เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ เอาละครับ ยกขึ้นมาครับ นิกบางมดโอ้โห ห้าต่อห้านะครับ โดเสิร์ฟโยงมา เสกสรรเปิดขาจงเข้าไปครับ ตีหัวหยอด นิกเปิดยกขึ้นมานิกบางมดโอ้โห โอ้โหไม่ข้ามครับโดครับ เอาครับโดเปิด ยกขึ้นมา นิกบางมดโดนเกี่ยวแล้วครับเอาแล้วครับเป็นแต้มไหมครับเป็นแต้มไหมครับโอ้โหเป็นแต้มครับ หกต่อหกครับ เสกสรรเสิร์ฟโดเปิด ยกขึ้นมา ล้นไหมครับลูกนี้โอ้โหเอาอาร์ตเกี่ยวได้ยกขึ้นไปทำไงตี เอาลงครับลูกนี้ครับกรรมการชี้ลงครับ เจ็ดต่อหกครับ เอาละครับ นิกเปิด ยกขึ้นมายังไงครับลูกนี้ตีหัวโดนเกี่ยวไหมครับโดนเกี่ยว ไก่แจ้หลบพี่โอ้ครับตะกร้อมาทางนี้ครับผมต้องวิ่งหลบก่อนนะครับ หกต่อเจ็ด โดเสิร์ฟโยงมาเสกสรรเปิด อาร์ตชงเข้าไปสวยงามครับลูกนี้ตีหัวโดนเกี่ยวแล้วครับโดเกี่ยวได้ยกขึ้นมานิกบางมดโอ้โห เอาละครับเจ็ดต่อเจ็ดครับ อยู่กันที่เพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ ไลฟ์สดเสร็จก็จะไปต่อต่อลง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฮไลท์ YouTube Channel ครับตีหัวโดนเกี่ยวนะครับนิกเกี่ยวได้ยกขึ้นมานิกบางมดเป็นแต้มครับตีแต้มแล้วครับโอ้โหครับ โอ้โห เกี่ยวสองลูกติดนะครับตอนนี้ครับ แปดต่อเจ็ดครับ เสกสรรเปิดครับ อาร์ตไปโอ้สวยงามครับลูกนี้ตีหัวโอ้โห เอาละครับสูสีครับ เจ็ดต่อแปดครับ เอาครับนิกเปิด โดชงเข้ามาครับ โอ้ ออกครับลูกนี้ครับ โอ้โห เอาละครับแปดต่อแปดครับ เอาละครับ โดยกเข้ามาครับ นิกบางมดครับโอ้โห แปดเท่าครับ โดเสิร์ฟซ้ายครับอาร์ตเปิด ยกขึ้นไปครับสวยงามครับตีหัวเอาละครับโดเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมาเป็นแต้มไหมครับลูกนี้ครับล้นล้นล้นเอาละครับอาร์ต โอ้เสกสรรเอาละครับโอ้โหพลาดแล้วครับ โดครับยกล้นครับลูกนี้ครับ แปดเท่านะครับ เอาละครับ เปิดยกขึ้นมานิกบางมดออกครับลูกนี้ครับออกเยอะแล้วครับโอ้โห เอาละครับนิกเปิด โดชงเข้าไปสวยงามครับ อาร์ตเกี่ยวหลังเท้ายกขึ้นมาเป็นแต้มไหมครับเป็นแต้มไหมครับโอ้โหเอาละครับ เป็นแต้มแล้วครับโอ้โห สิบต่อแปด อาร์ตเสิร์ฟ โดเปิด ยกขึ้นมานิกบางมด โอ้โหตีแรงมากครับตรงนี้ครับ ครับโดครับ แปดต่อสิบเสกสรรเปิดขวา อาร์ตยกไปโอ้โหจ่อหัวนี่อีกแล้วครับหายครับลูกนี้ครับโอ้โหครับไลฟ์สดเสร็จก็จะไปต่อต่อลง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฮไลท์ YouTube Channel นะครับ มีคลิปนักตะกร้อเดินสายมากมายนะครับทั่วไทยนะครับ อยู่ในคลิปนะครับอยู่ในช่องนะครับ
ไปบอลเรื่องแก
เอาครับโดยกเข้ามาล้นหรือเปล่าครับล้นแล้วครับล้นแล้วครับเป็นแต้มไหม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 ครับโอ้โหเป็นแต้มแล้วครับ
ถ้าหัวไม่สายนะ
สิบเอ็ดต่อแปดครับต่อโยงไป นิกเปิด โดชงเข้ามาครับ โอ้โห หายสิครับลูกนี้ครับจ่อหัวเน็ตครับ ได้เห็นมุมกล้องชัดเจนนะครับแต่ว่ากล้องมันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ แต่ก็พยายามจะให้นิ่งที่สุดนะครับเอาละครับ เสกสรรโอ้โหพลาดครับลูกนี้ครับ เอาละครับเสกสรรน่าจะมีอาการบาดเจ็บครับ ดูลักษณะแล้วครับน่าจะมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยครับ ต่อครับอาร์ตเปิดซ้าย ยกขึ้นไปโอ้โหสวยงามครับโอ้ยหายแล้วครับลูกนี้ครับ โอ้โหครับ เอาละครับเสกสรรครับมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ มีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับน่าจะเจ็บที่ เอวนะครับเจ็บที่หลังนะครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับเอาละครับช่วงท้ายเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อเก้า เสียบไปไหนครับอาร์ตครับ เอาละครับนิกเปิดหลังเท้าโดชงเข้ามา โดนเกี่ยวแน่นอนหลังเท้าครับเกี่ยวหลังเท้าแล้วครับยกขึ้นไป อาร์ตเรียวโอ้โหนิก โดโดโอ้โหไม่อยู่แล้วครับโอ้โหอาร์ตเกี่ยวหลังเท้าอยู่แล้วครับ อยู่ที่เพจตะกร้อไฮไลท์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นักกีฬาและก็แอดมินนะครับ เอาครับแต้มเดียวเกมครับ สิบสองต่อเก้าครับ
ตั้งใจเกี่ยวที่เจ้า
เอาครับเสียบยอดนะครับ นี่เปิด โดชงเข้ามา โอ้โหเกี่ยวไม่ได้ครับตรงนี้ครับ เก้าต่อสิบสองครับ โดเสิร์ฟยอดเอาละสิบสารลากเล่นเองครับสิบสารลากเล่นเองตีหัวโอ้โห ฝากลงหน้านี้เลยครับตรงนี้ครับ
ไม่รู้อะไรบ้างไอ้แกะร้อนไปหมดแล้ว
สิบสองต่อเก้าครับ
อ๋อ
เอาละครับ ยกขึ้นมาสวยงามครับลูกนี้เอาโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวแล้วก็เป็นแต้มนะครับเกมครับเอาหยอดโอ้โหเกมนะครับโอ้โหเป็นอันว่าฝั่งทีมชาติชนะนะครับ สิบสามต่อเก้าครับโอ้